สำหรับฉันทำไมไม่บอกกูวะกูจะได้ทำอัดคลิปก่อน
สวัสดีครับอยู่ผมยศเองนะครับวันนี้เราจะแจกรหัสกันนะครับ ก็รหัสตัวนี้อยู่ที่เซิร์ฟ RE นะครับ เดี๋ยวกูไปถ่ายหน้าห้องก็ได้สัตว์รำคาญพวกมึงที่หายเลย มาดูเลยนะครับไอ เซิร์ฟนี้อยู่เซิร์ฟ RE นะครับ นี่รหัสที่จะแจกนะฮะ อยู่เซิร์ฟ RE มี clan ด้วยนะ นี่ clan อยู่ clan ที่อะไรวะ นี่ clan ที่3นะ เวลอยู่ที่106 VP4 นะมาดูที่คลังอัปเกรดกันดีกว่า มีอะไรมั่ง ชิ้นแรกที่นี่ที่ เฮียอะไรวะ นี่ มีเดทไนนะ นี่ปั้นได้เลยนะ M37 นี่ โอ้ย น่าสน น่าสนนะ ว้าวว้าว ใส่ของเป็น PVE ครบด้วยนะ ดาร์กไนท์มันก็ปั้นเอาได้เลยนะ M ก็ได้นะ แล้วก็แฟตไนท์นะ แฟตไนท์ก็ปั้นได้ปทนปั้นไปหน่อย <coughs> มีหลายปืนนะ นี่ปืนนี่ก็มี นี่ ปืนอะไรวะเวล8ด้วย
เดี๋ยวพ่อมันพูดไปแล้วสวัสดีครับ
นี่ โอ้โห
เราแค่ถามรูปประโยคแต่เราพูดเอง
มีเกือบทุกกระบอก ระเบิดก็อยู่ที่เวล6นะ ใครจะไปปั้นต่อก็ปั้นไป โอ้ย มีด เวล9นะ ใช้ได้ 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 รหัสนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่นะนี่ อันนี้เวล9โอ้โห คุ้มค่าละกู แล้วก็แกตเตอริงนะ ไอ้แกตเตอริงนี่ โอ้โห มีแม่งเกือบทุกรหัส แล้วก็ฟูรี่นะ ฟูรี่ ฟูรี่ ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวไปดูที่ตัวละครว่ามีอะไรมั่งดีกว่า นี่ตัวละครตามนี้นะ นี่ แล้วก็อาวุธมีทั้งหมด5ช่อง 5ช่องนะ 5ช่อง มาดูที่เกาะกันบ้างเกาะมีแค่2ชิ้น ไอเทมก็ดูเอาเองเนาะ มีตามนี้
ทำไมไม่ขึ้นมา
ที่ออกมายังไม่ถึง24 ชั่วโมง
แล้วทำไมไม่มีภาษาจีนอ่ะ ทำไมไม่มีภาษาจีน
อ่ะแล้วอยู่ที่แรงโกนะตัวนี้ อยู่แรงโก แรงโก <coughs> นั่นนะส่งมา มาดูที่การ์ดดีลักดีกว่ามีไหมโอ้ตัวนี้ VP4 อยู่ RE มาดูรูปมันมั่งมีรูปอะไรมั่ง
ว่า รูปประโยคมันเป็นยังไงวะ
รูปมีแค่นี้กรอบรูป ก็ดีลักไม่มี ตัวนี้อีก 1,874 เพชรก็จะขึ้น BP5 มาแจกเลย ใครได้แล้วช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่าได้อะไร ได้รหัสไปจริงๆแน่นะอย่าโกหก ถ้าคนซ้ำกูขอคืน มาแจกเลย
เลือกชื่อชี้หัวคือโตเหี้ย
รหัสข้างบน EXOSH94 แล้วก็ข้างล่างเดี๋ยวจะแก้ไขให้ ฟังนะ อันนี้ต้องฟังอย่างเดียวนะ ถึงจะ รู้นะ เพราะนี่มันจะค้าง เป็น K ใหญ่ A R N O
เลือกชื่อ
0185 K R N O 0185 ดูเข้ารหัส
เจ้าแม่ชื่อ
โอเคนี่ สำหรับใครที่อยากได้รหัสก็ ดูเอาก็แล้วกัน ขอบคุณสำหรับ100ซับด้วยที่อันนี้ไม่ได้ทำนะ อันนี้ทำหลังนะ เดี๋ยวจะแจก ไปแล้ว มาดูกันว่าใครจะได้คนแรกก็คอมเมนต์ด้วย ใครชอบฝากกดไลค์ subscribe ด้วย อีก 1,000 อีก500ซับก็อาจจะมีแจกก็ได้ ใครจะไปรู้ แค่นี้แหละ